สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่หนิงก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมต้นหัวใจสีม่วงที่ปลูกในกระถางนะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีสีนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ลักษณะใบเป็นสีม่วง แล้วก็สามารถใช้กิ่งนะคะ มาปักชำได้เลย แล้วก็เขาก็จะมีดอกเล็กๆนะคะ สวยงาม ท่านผู้ชมสามารถปลูกในกระถางก็ได้ เป็นพืชคลุมดินก็ได้นะคะ นี้ก็สามารถมาปลูกในกระถางเพื่อประดับในสวนของเราได้เลยค่ะ ปลูกง่ายเป็นง่ายเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหัวใจสีม่วงเนี่ยเขาเป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนฝนมากเลยค่ะ ทนต่อสภาพแห้งแล้งก็ปลูกได้นะคะ หัวใจสีม่วง ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ท่านผู้ชมเวลาปลูกต้นไม้ก็หมั่นรดน้ำนะคะ แล้วก็ต้นไหนที่ปลูกใหม่ๆท่านผู้ชมก็เอาวางไว้ที่แสงแดดลำไรอย่าให้ถูกแสงแดดจัดนะคะ ช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลต้นไม้กันนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นบันไดเศรษฐีค่ะ บันไดเศรษฐีก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งต้นนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะพี่หนิงก็พาชมต้นหัวใจสีม่วงกับบันไดเศรษฐีนะคะนี่หรือต้นตีนตะขาบนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นสรรพคุณทางยาได้อีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ